สปอยด่วนวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า บุคคลปริศนาที่ช่วยเหลือลูฟี่รอดพ้นจากความตาย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นั้นนะครับ จะเป็นสปอยของ One Piece ตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า นะครับ แน่นอนแล้วว่าอันนี้ก็เป็นสปอยด่วน หากใครนั้นนะครับไม่อยากจะโดนสปอยนะครับเนื้อเรื่องเรื่องราวของ One Piece รอไปรับชมตัวเต็มทีเดียว ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหานั้นมีการสปอยจัดเต็มแน่นอน และเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมหรือในแอป Bilibili ก็ได้นะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลย คุณสามารถรับชมได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกัน และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของสปอยด่วนวันพีซตอนนี้กันเลยดีกว่าสำหรับสปอยวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า นะครับตอนนี้ทุกคนนั้นก็เกิดความสับสนนะครับแล้วก็อลหม่านกันสุดๆเลย เมื่อทราบนะครับถึงผลความพ่ายแพ้ของลูฟี่นะครับต่อไคโดแถมถูกประกาศอีกนะครับว่าลูฟี่นั้นได้ร่วงหล่นนะครับลงสู่ท้องทะเล ซึ่งแน่นอนนะครับบางส่วนก็คิดว่าลูฟี่นั้นตายแน่นอนนะครับหล่นไปขนาดนั้น โดยในตอนนี้ฝั่งกบฏนะครับเสียงก็เลยแตกเป็นหลายฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับเหล่าซามูไรในตอนนี้พวกเขาก็คิดเลยแหละครับว่าพวกเขานั้นนะครับสู้ไปแล้วนะครับจะได้อะไรหรือเปล่านะครับเพราะความหวังก็ลิบหลีนะครับคนที่เก่งที่สุดอย่างลูฟี่ในตอนนี้นะครับก็ดันพ่ายแพ้ไปแล้ว และพวกเขานั้นก็ห่วงนะครับในท่านโมโนสุเกะนะครับว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะปลอดภัยหรือไม่กับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ขนาดนี้ และเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปนะครับแน่นอนแหละครับว่าคู่เก่าคู่เดิมนะครับการต่อสู้กันระหว่างควีนกับชอปเปอร์ดูเหมือนว่าควีนนั้นนะครับก็เริ่มยอมรับในตัวของชอปเปอร์ว่ารู้สึกสนุกมากเลยนะครับที่ได้ต่อสู้กับชอปเปอร์ในการต่อสู้ครั้งนี้ ส่วนเจ้าเปโรเปโร่นะครับที่แอบมองอยู่นะจ๊ะนะครับแล้วก็ลอบโจมตีคนอื่นนะครับมันนั้นก็เริ่มนะครับจะเริ่มโจมตีมาอีกหนึ่งครั้ง โดยตอนนี้นะครับก็พยายามจะใช้ธนูของตนเองเพื่อสร้างความปั่นป่วนอีกหนึ่งครั้ง และแล้วนะครับพระเอกตัวจริงขี้หมาแห้งของเราก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับซันจินั้นนะครับก็รีบเข้ามาในการช่วยเหลือในทันที โดยโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นควีนและก็เปโรเปโรซึ่งในสปอยก็บอกอีกแหละครับว่าตอนนี้นะครับซันจินั้นนะครับได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้ของเขาแล้ว โดยการที่เขานั้นปะทะกับควีนเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับหากใครจำกันได้ในตอนที่แล้วนะครับคิเนมอนนั้นถูกไคโดนะครับเอากระบองฟาดที่หัวอย่างเต็มแรง ตอนนี้นะครับก็เลยถูกตัดมาที่ตรงนี้ โดยในตอนนี้นะครับเราจะทราบเลยแหละครับว่าสรุปแล้วลูฟี่นั้นที่ร่วงหล่นนะครับลงสู่ท้องทะเลเขายังไม่ตายนะครับโดยก่อนหน้านี้เสียงที่โมโนสุเกะได้ยินนะครับเป็นเสียงของลูฟี่นี่แหละ จึงทำให้โมโนสุเกะจึงได้ทราบแหละครับว่าลูฟี่ตอนนี้ยังไม่ตายนะครับจากการร่วงหล่นลงสู่ท้องทะเล และในตอนนี้จะเห็นว่าชิโนบุนะครับแล้วก็โมโนสุเกะทั้งสองคนนั้นก็หนีนะครับจากการตามล่าของไคโดอยู่นะครับซึ่งแน่นอนไคโดนั้นต้องการตัวของโมโนสุเกะเป็นอย่างมากและเหตุการณ์นะครับก็มีถูกตัดไปด้วยนะครับว่าลูฟี่นั้นนะครับถูกได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกรายละเอียดแบบชัดเจนแหละครับว่าคนที่ช่วยเหลือลูฟี่นั้นคือใครนะครับทำไมเขาถึงได้รอดชีวิตออกมาได้และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการบอกด้วยแหละครับว่าซุดนั้นนะครับได้พูดกับนามิด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะครับว่าที่พูดอยู่เนี่ยเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเพราะว่าซุดนั้นรอดชีวิตมาได้หรือเป็นเหตุการณ์นะครับในอดีตที่ซุดนั้นเคยพูดกับนามิหรือเปล่านะครับก็ต้องไปรอดูตัวเต็มอีกทีนะครับว่าจะเป็นใครและแล้วนะครับก็มีการเปิดฉากการต่อสู้กันแบบเต็มรูปแบบของอีกหนึ่งคู่นะครับโดยลอกับคิดนั้นร่วมมือกันนะครับในการต่อกรกับบิ๊กมัมที่บ้าคลั่งก่อนหน้านี้ซึ่งแน่นอนนะครับการต่อสู้ครั้งนี้คงจะเป็นอะไรที่มันดุเดือดและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ไคโดนะครับที่กำลังตามล่าโมโนสุเกะอยู่นะครับยามาโตะมาเห็นเข้านะครับจึงเรียกไคโดในทันทีแต่ไคโดนะครับกลับพูดจาถักถางแหละครับว่าทำไมถึงเรียกเขาห้วนๆแบบนั้นนะครับไม่เรียกเขาว่าพ่อล่ะแต่ยามาโตะนะครับเลยตอบกลับไปในทันทีแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยมาที่นี่นะครับเป็นเพราะว่าเธอนั้นนะครับต้องการตัดห่วงใยความเป็นพ่อลูกกันของเธอนะครับให้ตัดขาดลงณที่นี่ซะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการประกาศอย่างชัดเจนต่อหน้าไคโดเลยแหละครับว่ายามาโตะนั้นนะครับต้องการตัดความเป็นพ่อเป็นลูกกับเขาก็สำหรับสปอยด่วนวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า นะครับก็รู้สึกว่าจะยังมีกักกักอยู่นะครับซึ่งเชื่อได้เลยสปอยยาวนี้นะครับก็คงจะบอกละเอียดแบบชัดเจนว่าใครกันนะครับเป็นคนช่วยเหลือนะครับลูฟี่นะครับหรือว่าการต่อสู้กันระหว่างซันจิกับควีนนั้นคงได้เห็นการต่อสู้กันแน่นอนแหมพี่ซันจิของเรานะครับมีบทบาทอีกแล้วหวังว่าบทบาทครั้งนี้ของเขานะครับจะสร้างความตื่นเต้นนะครับให้กับพวกเราสักหน่อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนแซวใช่ไหมซึ่งตอนนี้เป็นการประกบคู่กันแล้วเนาะสำหรับซันจินะครับที่ต่อสู้กับควีนต้องดูว่าโซโลนั้นที่อยู่ตรงนั้นด้วยจะได้ใครในการรักษานะครับแล้วก็ดูว่าจะประกบคู่กับใครซึ่งเชื่อว่าอาจจะได้ประกบคู่กับคิงนะครับผู้ที่เป็นมือขวาของไคโดก็เป็นไปได้ก็หวังว่านะครับทุกคนนั้นก็จะรอในการรับชมนะครับสำหรับวันพีซตัวเต็มนะครับหรือว่าตัวสปอยยาวนะครับที่จะให้ชมต่อนะครับในวันถึงสองวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนการต่อสู้กันนะครับระหว่างยามาโตะกับไคโดนั้นอ่าอันนี้ก็น่าชมเลยเลยครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ายามาโตะนั้นจะสามารถต่อสู้กับพ่อเธอได้ดีแค่ไหนนะครับและเธอนั้นจะสามารถตัดห่วงใยความเป็นพ่อเป็นลูกกันระหว่างไคโดได้หรือไม่นะครับคิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะถึงแม้ว่าปากของเธอนั้นบอกว่าจะตัดก็ตามทีโอเคครับเรามาเริ่มนะครับที่ตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับจริงๆจะเรียกว่าตอบคำถามหรือเปล่าเป็นนะว่าพูดคุยกันดีกว่าเนาะเพราะบางอันเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเชิงเป็นคำถามอะไรหรอกก็เหมือนเป็นการพูดคุยกันนะระหว่างคนนะครับที่ติดตามช่องผมแล้วก็ผมด้วยที่มีคนคอมเมนต์มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เริ่มต้นนะครับที่ท่านแรกสำหรับคุณทันเออะไรคือจอยบอยครับใครรู้ช่วยอธิบายทีจริงจอยบอยเนี่ยผมทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับไม่กี่วันมานี้เองแต่วันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือจอยบอยนั้นนะครับเป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าก็คือช่วง แปดร้อย เก้าร้อย ปีที่แล้วซึ่งเขาคนนี้นะครับเคยให้คำมั่นสัญญานะครับกับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกก็คือเจ้าหญิงมนุษย์เงือกตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะว่าจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานในตอนนั้นนะครับซึ่งแน่นอนยังไม่ได้บอกนะครับว่าคืออะไรแแต่จอยบอยนั้นนะครับก็พูดไว้นะครับในตอนนั้นถึงแม้ว่าเขานั้นจะทำไม่สำเร็จแต่จะมีจอยบอยคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นก็คือในยุคสมัยของลูฟี่ในตอนนี้และคนคนนั้นนะครับจะทำตามสัญญาได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือความหมายแล้วกันเนาะของจอยบอยเราต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่ามันจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้หรือเปล่ามาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณขบซุยถึงตอนนี้มันยังดูไม่ยิ่งใหญ่เท่ามารีนฟอร์ดหมายถึงว่าสงครามโอนิงะชิมะใช่ไหมล่ะครับก็จริงๆถามว่ายิ่งใหญ่กว่าไหมผมว่าด้วยสเกลอ่ะมีสี่จักรพรรดิถึงสองคนนะครับอานับลูฟี่ไปด้วยห้าจักรพรรดินะครับสามคนในการต่อสู้กันสเกลมันก็ใหญ่อยู่นะแต่เนื่องด้วยว่านะครับโอเคมันอาจจะเป็นภาพจำแรกของทุกคนที่ว่ามารีนฟอร์ดนั้นมันมีความยิ่งใหญ่กว่าไงแล้วก็ด้วยความที่ว่าศึกนี้มันยังไม่จบไงครับผมเชื่อว่าหากจบศึกแล้วจริงๆอาจจะมีอะไรนะครับที่ว้าวคนดูมากกว่านี้นะครับความยิ่งใหญ่เดี๋ยวมันก็คงออกมาเองก็ต้องรอตัดสินแหละครับหลังจากที่ภาคนี้จบไปก่อนตอนนี้นะครับจะบอกว่าไม่ยิ่งใหญ่หรือยิ่งใหญ่เท่ามารีนฟอร์ดนั้นมันก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับก็ไม่ผิดนะหากใครจะมองว่ามารีนฟอร์ดนั้นจะดูยิ่งใหญ่นะครับกว่าสงครามที่โอนิงาชิมะในตอนนี้ความคิดเห็นต่อไปของคุณกรณ์เรืองสวัสดิ์คุณปู่เฮียวช่วงแรกที่ลูฟี่มาวาโนะครั้งแรกอาระอาโคตรน่าสงสารเลยแต่อย่าให้ปู่กลับไปหนุ่มนะเดี๋ยวได้รู้อ่านยากหน่อยนะคอมเมนต์นี้นะครับแต่โอเคปู่เฮียวเก่งไหมเก่งแน่นอนนะครับในสมัยหนุ่มๆนั้นหากปู่เฮโกโร่แห่งบุปผาร่วมมือกับโคสุกิโอเด้งนะครับในการจัดการไคโดขับไล่ไคโดในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าสามารถชนะไคโดได้แน่นอนแต่เนื่องได้ว่านะครับความชะล่าใจของโอเด้งนะครับแล้วก็ปู่ที่แก่ลงและการที่ไคโดนั้นเลือกจัดการปู่เฮียวก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มาร่วมมือกับโอเด้งจึงทำให้ปู่นั้นก็เลยถูกลดด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับก็ถือเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่น่าเสียดายนะครับตอนหนุ่มเก่งขนาดนี้นะครับหากแบบว่าได้ย้อนวัยกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคงเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆมาต่อที่ความคิดต่อไปอีกนะครับของคุณโอไรเดอร์อาจจะเกี่ยวข้องกับเรือพันธสัญญาก็ได้หมายถึงว่าประเด็นของจอยบอยใช่ไหมครับแน่นอนนะครับมันต้องเกี่ยวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่นะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกนั้นนะครับพยายามจะรักษาเรือนั้นไว้ก็ด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าทำไมการเรือพันธสัญญานั้นจึงมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอยในด้านไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รอเฉลยซึ่งผมนั้นก็ไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เฉลยไงในเรื่องก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นเหตุผลไหนแต่อย่างที่ผมพูดไปมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอยแน่นอนมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณนูอีนานาไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแอดลืมไปป้าลูฟี่ได้ยินเสียงพวกนั้นนะถ้าจอยบอยไม่ใช่ลูฟี่อมขี้มาพ่นใส่หน้าแอดเลยเออ แหมใครจะกล้าอมมาวะก็จริงๆอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าคนที่เป็นจอยบอยคนต่อไปนั้นนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโมโนสุเกะคนเดียวนะผมแค่เพิ่มตัวเลือกมาที่มันนอกเหนือจากลูฟี่แน่นอนแหละครับว่าตอนนี้ก็เก่งๆกันอยู่มีลูฟี่โมมีโมโมะอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็แค่เพิ่มตัว choice มาหรือเลือกมาให้ทุกคนนะครับก็เหมือนเป็นการพูดคุยนั่นแหละเป็นเพราะผมนั้นก็คือไม่อยากให้มองในมุมเดียวนะครับอยากให้มองหลายมุมเออมามีลูฟี่นั้นที่มีโอกาสไปจอยบอยคนใหม่หรือจะเป็นโมโนสุเกะก็ได้แต่แน่นอนนะครับเนื้อหาส่วนนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับนอกจากอาจารย์โอดะในการเปิดเผยในอนาคตมาต่อที่ความเขียนต่อไปนะครับของคุณเมธีชัยแก้วศรี สำหรับลูฟี่พอใช้ได้แต่ยังไม่ถึงขั้นใช้ดีมันเลยแพ้ไคโดที่ใช้ได้ดีและชำนาญกว่าอ่าก็ถูกต้องอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าโอเคลูฟี่นั้นสามารถเบิกพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะฮาคิราชันนะครับหรือว่าฮาคิสังเกตอะไรก็แล้วแต่มากมายที่เบิกได้ในตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ในระดับที่มันดีหรือชำนาญนะครับถึงแม้ว่าจะได้พลังใหม่มาหากใช้ได้ไม่ดีเพียงพอนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการแบบได้ของดีมาแต่ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพการจะทำให้ศัตรูนั้นล้มไปได้นะครับด้วยพลังนั้นๆจึงเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณมาดาระซูซาโนโอเอ้ยเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นารูโตะนะลูฟี่ถึงแม้จะก้าวกระโดดขนาดไหนก็ยังห่างชั้นกับระดับจักรพรรดิจะพูดว่าห่างชั้นหรือเปล่าด้วยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่ได้แบบว่าห่างกันเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ยังมี gap อยู่เรื่องนะครับความสามารถนะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของลูฟี่ที่ต้องเก็บเกี่ยวหน่อยนะครับปัจจุบันอายุเพียงแค่สิบเก้าปีมาได้ขนาดนี้ถือว่าเทพแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะสามารถโหดจะสามารถสู้คนระดับจักรพรรดิได้แล้วหรือยังนะครับสำหรับภาคนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหมดนะสปอยวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบห้า นะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของการตอบความคิดเห็นนะครับของผู้ที่ติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็หวังว่าจะจัดเต็มกันเลยสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage หรือในแอป Bilibili ของผมสามารถรับชมได้ทุกทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ